ส่วนสองหนุ่มเพื่อนซี้คนนี้ก็ไม่พูดถึงไม่ได้อีกเช่นกัน
ดูโอตอนนี้ตัวติดกันมาก
ตอนนี้ตัวติดกันมากเป็นทั้ง partner ทำธุรกิจกันด้วยสำหรั่บคุณหลุยส์
ค่ะ ใช
เฮสนะคะ แล้วก็คุณแชป วรากร ซึ่งวันก่อนเนี่ยเขาเปลี่ยนลุคไปใส่ชุดไทยประยุกต์ค่ะคุณผู้ชมค่ะร่วมเป็นพิธีกรในงานฉลองรัฐธรรมนูญปี
นี่
2475 13 ทศวรรษแผ่นดินพระปกเกล้าซึ่งงานนี้เนี่ยเป็นงานที่หลักสูตรของที่พี่หลุยกำลังศึกษาอยู่ในหลักสูตรนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เลยได้ชวนเพื่อนรักอย่างแชป วรากรไปเป็นพิธีกรคู่กันครั้งแรก
อ๋อ อืม
ซึ่งคำศัพท์แล้วก็พิธีการต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก งานนี้ทั้งคู่ซึ่งเป็นคนที่จริงจังกับงานอยู่แล้ว
ใช
ก็ต้องซ้อมอ่านบทกันตลอดเวลาเลยค่ะ
่ ค่ะ แล้วแชปนะคะก็บอกเองเลยว่าถ้าไม่ใช่พี่หลุยชวนเนี่ยไม่ตกลงแน่นอน แล้วก็เห็นว่าทั้งคู่นะคะทำได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ เราก็เลยถือโอกาสชวนมาเป็นพิธีกร MC Special ในรายการเที่ยงบันเทิงสด
ค่ะ
ร่วมกับพวกเราด้วยงานนี้เนี่ยพี่หลุยกับแชปจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ครั้งแรกเลยที่มาแบบได้มาลองทำสิ่งนี้
ได้มาแบบเป็นก้าวใหม่ของเรา และเป็นก้าวที่ยากมากยากมากด้วย <laughs> ก้าวไปด้านหน้าใช่ฮะ
ก้าวใหม่ เป็นการก้าวไปด้านหน้าใช่ไหมครับ โอเคครับ
ไม่แต่ว่าปกติอาจจะแบบเฮ้ยไปลองทำพิธีกรแบบง่ายๆก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมางานนี้คือศัพท์คำพูดที่เราต้องพูดมันคือยากมาก
ครับ โอ้โหเป็นคำศัพท์ที่ไม่คุ้นหูไม่คุ้นตากันเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการฝึกตัวเองที่ดีมากเลยนะผมว่าแบบเปิดงานแรกที่แบบหินไปเลยแล้วก็แบบ
ใช่พอเราเจองานง่ายๆก็ไม่ยากแล้วเลย
จะได้แบบ เฮ้ยน่าไปลองนะ
จริงๆก็ บันเทิงที่นำบันเทิงใช่ไหมเที่ยงบันเทิงอะไรสักอย่างปะ
เห็นใครเห็นมีพลอยไปตลอดพี่บูมใช่ไหม
มีอะไรใครก็ พี่นิวหนวดอีกแล้วเหรอโอ้
เอาพี่นิวอีกแล้วเหรอ
โอ้
นี่วันก่อนเขาเพิ่งส่งคลิปมาให้ผมนะผมไม่อยากจะพูดนะ
พวกเราไปด้วยได้เนอะแต่พวกเรานี่มาขนาดนี้แล้ว จริงๆสดๆบทไม่มี
แต่มันคนละ feel เลยนะ
สดๆบทไม่มีอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนพิธีกรได้นะครับ
เฮ้ยอันนั้นเปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนได้
เราไปแทนสดๆได้รับรองว่าสนุกกว่านั้นแน่นอน
ค่ะ ถ้าว่างเมื่อไหร่ก็มานะคะพี่หลุยพลอยคิวว่างตลอด
อ้าว เราไม่เชิญคุณแชปมาเหรอคะคุณพลอย
ถ้าเป็นแชป ขอคิดนิดนึงอาจจะไม่ว่างอาจจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นแทน
อ่ะก็อย่างนี้นิดนึง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ